ก็น้ำลายกูก็ย่อย
น้ำลายแตกพักๆ
มึงสิตามผู้ใหญ่บ้านนั่นเด้ มึงก็บ่เคยจักสีกำนันเด้
กำนันสง่าน่ะตีใหญ่
กำนันสง่าค่อยไงน่ะมึง อันขาเหล็กนี่ไปพักก่อนไป เอาบ่แม่นเฮาเมาอีหลีติเสียว
โอ้ยน้องเสียวใส่ดอกน้องนั่นน่ะ
โอ้น้อง
โอ้ยฮะ
เมาอีหลีเด้เนาะ ถุงเบิดจะมันไปตกคนลูกคนหลาน ว่ามันถือๆเด้
จะมันกินเหียกินห้วย
อยู่โรงงาน70 80หมดเด้
เอาเสียดออกนะเสียดออกน้ำปาก
เจ็ดใส
เสียดปากเขาก็
ตำอีกแล้วแก้วก็ได้ ผูกได้ไหมเจ้ามันสิเบิด กินก็จะปวดหัวกินก็จะปวดหัวกินก็จะไม่ออก กินก็จะปวดหัวกินก็จะปวดหัวกินก็จะไม่ออก มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูบ่ได้สิกูหลอก มึงบ่ได้สิกูหลอกเพราะว่าหีกูขาดกางเกงใน มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูเห็นในหีกูยาม เย้เย้เย้
โอ้จะมาเพลงหยังดอก แค่เพลงหีกูยามไป
บอกเลยตัวมันยังนานอย่าให้คอยกิน คอยไม่อยากกินย้อนนั่นสิละ
มันเป็นหยังใหญ่
มันคืน
บอกอันกำนันเมาลงเถอะตัว
ยังว่าสิลงสีกำนัน
นกแต่แต่บินความต้นบักท่านค่อยกำนันสมบักมีพ่อสุขผู้ใหญ่ เจ้าว่าญาติติ
เอามาเห็ดกับแก้มมันนี่เนาะ เดี๋ยวคอยจิ้มไปก่อน
เออเอาละเอามาไว้มาไว้
ว่าเห็นหนังมันจะตัวคนลูกคนหลานกินมันเบิดก่อนเขาเพียงนี่เรื่องบ่ดีจะมาเดมาหยังของมือเป่าๆนั่นน่ะ
อืม
จะละเศร้าก็บ่ว่าดอก มือเป่าเดมาแหลกลาดสิ
จะเสด็จมาบรรลุอาทิตย์มื้อนั่นน่ะเด้ค่อยเดี๋ยวมาโลด
จอกมึงเห็นข้อพุ่งมาท่านปาก จอกสองเก้ากระซากเสียงดังเฮ้ย
โอ้ยเนาะ
บักที่ละวัดนาแลมึงสิสู่กับแม่มึงสิ จอกสามส่วนพ่อเฒ่ามาเป็นสหาย
ว้าย
จอกสี่ส่วนนายมาเป็นมิตร
อืม
จอกหาคิดอยากด่าเมียตนอยู่วะ ผู้ใหญ่บ้านเมามาเอ้ยเมียเฮาเนี่ยมันบ่ดี มึงบ่จักพี่จักน้องโอ้กูบ่จิ๋วเถอะเนาะ มันเมาจะข่อย
นั่นแหละใหญ่เจ้าเป็นคือเล่าละเดี๋ยวนี้ใหญ่
เตือนน่ะมาผมกับบ่หวีหีกับบ่ล้างมึงเตรียมเป็นแม่ห้างรถเด้อ เอาคิดเอาใส่เหนียว เขาสิไปแพงเฮ็ดหยังภาษาหีบ่ได้ซื้อเพราะบาทเนี่ย
เออกะหังว่าดอก
ผู้ใดอยากบายกับเพิ่นบายตัว บ่กล้าบายเขาต้องย่านหี
เราเข้าปากมาใจใหญ่แท้ใหญ่ตอนนี้
เอา ใจเจ้าสิไปย่านหยังผัวคอยกันยืนกอดเอือกอยู่นั่นแหม เขาไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านติ มันสิมาย่านหยังเอามาเถอะอย่าให้ลงไปเสียวตรงนั้น20 บาท จ้า อีหยังก่อน หยัง หยังเดี๋ยวนี้เอาหีสิ เจ้าปวดหัว เอาไปซะกินหลายมันผิดมุนมัน
ก็บอกหมอแค้นไปยังเก่าให้เจ้า
ว้าว ว่าเบียร์ลีโอเดี๋ยวก็บ่กินได้เทื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านข้อยถือว่าเจ้าเอามาให้ซื่อๆเด้แต่บ่แม่นผัวเก่าเอามาให้ข้อยบ่กินเด้ มันผิดมุนมัน เก่าเก่ามุนมันเด้ข่อยนะ เมียผู้ใหญ่บ้านเก่าบ้านผู้บาทตัวนี้
เอาขาเหล็กนะได้ยายเก่าอ่ะ ถามหาดิเถอะ พัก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 นั่นนี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้อยากเบิ่งก็ได้เนาะ เอาแก้วไปไว้เซี่ยว
เอาบัดนี้ เอาต่อ
กินเบิ่นอีกก็นอนตัว เอาไว้เอาไว้จะไปหาบายเด็กเล็กเด็กน้อยมือขึ้นก็จังหวูบก็จังหยังนี่